เสือดาวตัวนี้กำลังพยายามเข้าไปในรังของหมูป่า ทันใดนั้นหมูป่าตัวหนึ่งก็เข้ามาขัดขวาง แต่มันก็ต้องถอยกลับอย่างรวดเร็ว มันหันกลับไปยังโพรงอีกครั้ง เพิ่มแรงทั้งหมดเพื่อดึงเหยื่อออกมาจากเงามืด หมูป่าอีกตัวก็เฝ้ามองอันตรายที่กำลังเข้าใกล้ครอบครัวของมัน หมูป่าพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วอันน่าสะพรึง แปรเปลี่ยนเป็นพลังที่ถาโถมใส่เป้าหมาย ด้วยแรงกระชากอันรุนแรง มันลากนักล่าที่ตั้งตัวไม่ทัน ออกมาจากที่หลบซ่อนอันมืดมิด นี่คือความพยายามครั้งสุดท้ายในการกอบกู้การล่าที่ผิดพลาดไป การซุ่มโจมตีอันเงียบงันได้จบลง เหลือเพียงการปะทะของพลังล้วนๆ นักล่าวัยเยาว์ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความหิวโดยสัญชาตญาณ ปฏิเสธที่จะปล่อยเป้าหมายใหม่ที่ไม่คาดคิดนี้ การปล่อยคือความล้มเหลว แต่การยึดไว้คือการเสี่ยงบาดเจ็บ ในจังหวะที่เสือดาวดูเหมือนจะเริ่มได้เปรียบ หมูป่าที่ซ่อนตัวอยู่ ในที่สุดก็พุ่งออกมาจากความมืดของโพรง มันพุ่งเข้าใส่ด้วยความเดือดดาล สถานการณ์พลิกผันอย่างสิ้นเชิง นักล่าวัยเยาว์ตกอยู่ในวงล้อม และต้องเผชิญหน้ากับหมูป่าเต็มวัยสองตัว ที่ยืนหยัดเคียงข้างกันด้วยสัญชาตญาณการปกป้องซึ่งกันและกัน พวกมันไม่ถอย แต่ยืนหยัดที่จะสู้ และเผยเขี้ยวโค้งคมกริบราวกับใบมีด แม้จะเป็นรองเสือดาวก็ยังเปี่ยมด้วยความกล้าหาญ มันกระโจนเข้าใส่หมายเล่นงานลำคอของตัวแรก แต่ในเสี้ยววินาที หมูป่าอีกตัวก็พุ่งสวนกลับ ทุกครั้งที่เสือดาวพยายามแยกเหยื่อออกจากกัน อีกฝ่ายจะตอบโต้ด้วยแรงกระแทกอันรุนแรง เสียงคำรามและฝุ่นดินปะปนกันอย่างโกลาหล หมูป่าก็ไม่ยอมถอย เสียงร้องท้าทายของมันกึกก้องไปทั่วทุ่งกว้าง กำแพงของกล้ามเนื้อและเขี้ยว ที่เสือดาวไม่อาจฝ่าเข้าไปได้ ทำให้ความมั่นใจของนักล่าเริ่มสั่นคลอน ด้วยความตระหนักอันน่าหดหู่ว่า มื้อนี้ต้องแลกด้วยเลือดและพลังงานมากเกินกว่าที่มันจะจ่ายไหว มันหันหลังให้กับเหยื่อ ก่อนจะหลบหนีด้วยความเร็วสูงสุดที่สายพันธุ์นี้ขึ้นชื่อ หมูป่าทั้งสอง ขับไล่นักล่าที่พ่ายแพ้ไปไกลสุดสายตา เสือดาวนั่งลงในร่มเงา พร้อมกับท้องว่างเปล่าและศักดิ์ศรีที่บอบช้ำ มันได้เรียนรู้ความจริงอันขมขื่นของป่าแล้ว ว่าพลังของการล่าเดี่ยวอาจน่าเกรงขาม แต่ก็อาจถูกทำให้ลดลงได้ ด้วยสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของการอยู่เป็นกลุ่ม ในทุ่งหญ้าโล่งและพื้นที่พุ่มเตี้ย หมูป่าเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันและมุ่งมั่น มันคือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงของดินแดนเปิด หมูป่าเป็นสัตว์แห่งพื้นที่โล่ง มันเลือกอาศัยในทุ่งสะวันนา ทุ่งหญ้าสั้นและป่าโปร่ง ที่มองเห็นโดยรอบได้ชัดและมีเส้นทางหลบหนี มันหลีกเลี่ยงป่าทึบและทะเลทราย แต่เลือกภูมิประเทศที่เข้าถึงน้ำและโคลนได้เสมอ สัตว์ทุกชนิดถูกถักทอให้ผสานเข้ากับสภาพแวดล้อมของตัวเอง และเมื่อมันเคลื่อนไหวสอดคล้องกับผืนดิน ภูมิประเทศก็กลายเป็นพันธมิตรในการเอาชีวิตรอด โคลนที่เกาะตามลำตัวจะแข็งตัวเป็นเกราะหยาบ ช่วยป้องกันแมลงกัดต่อย พืชหนาม และยังบรรเทารอยข่วนหรือบาดแผลเล็กน้อยได้อีกด้วย หมูป่ามีเขี้ยวทั้งหมด4ซี่ เขี้ยวบนจะโค้งขึ้นด้านบน ส่วนเขี้ยวล่างจะสั้นและคมกว่า เมื่อเสียดสีกันเขี้ยวเหล่านี้จะลับคมอยู่ตลอดเวลา ใช้ทั้งในการป้องกันตัวและดันดินออกขณะหาอาหาร เมื่ออันตรายเข้าใกล้ สัตว์หากินที่ดูไม่โดดเด่นตัวนี้จะกลายเป็นเส้นสายแห่งความมุ่งมั่น พุ่งทะยานด้วยความเร็วฉับพลัน ทิ้งนักล่าไว้เบื้องหลังท่ามกลางฝุ่นดิน หมูป่าสามารถวิ่งเร็วได้ราว 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกตัวจากจุดหยุดนิ่งได้อย่างรวดเร็ว ขณะวิ่งมันจะชูหางตั้งตรง วิ่งสลับไปมาและมุ่งหน้าสู่โพรงที่คุ้นเคย สำหรับหมูป่า การเอาชีวิตรอดเริ่มต้นจากการใช้ปาก ขณะที่มันเล็มหญ้าอยู่ใกล้พื้นดิน สิ่งที่แปลกคือมันมักจะย่อตัวลงมาถึงเข่าหน้า โดยใช้แผ่นรองหนาๆบริเวณข้อมือเป็นเกราะป้องกัน ในตำแหน่งนี้มันสามารถเล็มหญ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปลี่ยนหญ้าทุกผืนให้กลายเป็นพลังงานอันมีค่า ความสมดุลที่แท้จริงของโลกป่า ไม่ได้วัดกันเพียงชัยชนะหรือการต่อสู้ แต่ยังอยู่ในข้อตกลงอันเงียบงัน ว่าผืนดินเดียวกันนั้นมีพื้นที่พอสำหรับหลายชีวิต และบางครั้ง การอยู่รอดก็ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นจากความขัดแย้ง หากเกิดจากการยอมรับการมีอยู่ของกันและกันอย่างสงบ แต่ท่ามกลางความร่วมสงบนี้ สันติกลับเป็นข้อยกเว้นมากกว่ากฎของธรรมชาติ ความนิ่งเงียบของทุ่งกว้างมักซ่อนสายตาที่กำลังจับจ้องหมูป่าอยู่เสมอ จากฉากกำบังของหญ้าและเงามืด นักล่าที่มองไม่เห็นกำลังประเมินทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของมัน ความสนใจทั้งหมดจดจ่ออยู่กับพื้นดินเพียงเบื้องหน้า พวกมันรู้ดีว่า หมูป่าจะตกเป็นเป้าได้เมื่อมันออกห่างจากโพรงมากเกินไป เมื่อลูกอ่อนพลัดหลง หรือเมื่อภัยแล้งทำให้หญ้าบางลง จนความหิวบีบให้มันต้องเสี่ยงเข้าไปในพื้นที่อันตราย ตัวเมียและลูกมักอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มครอบครัวขนาดเล็ก เคลื่อนที่และหากินไปพร้อมกัน แต่การล่าหมูป่าก็ไม่เคยง่าย มันตื่นตัวเสมอ เร่งความเร็วได้เกินคาด และมีเขี้ยวคมที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ในเสี้ยววินาที ความพยายามจบลงด้วยความล้มเหลว เมื่อฝุ่นดินและเสียงกีดเท้า หายแล้วเข้าไปในอุโมงค์แห่งความปลอดภัย หมูป่าแสดงให้เห็นว่า แม้แต่สัตว์ที่เป็นเหยื่อก็ไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำอย่างไร้ทางสู้ ในการชั่งน้ำหนักระหว่างความหิวกับความระมัดระวัง ไม่มีสิ่งใดถูกการันตี ทุกชีวิตต้องแลกมา เพื่อจะได้พบกับวันพรุ่งนี้